เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามเรื่องราวของข้าราชการดีเด่นกันครับ การได้รับคัดเลือกให้เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศนะครับนับเป็นความภาคภูมิใจและเกียรติประวัติแก่วงตระกูลอย่างยิ่ง อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ข้าราชการรุ่นต่อไปด้วย รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
การยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติดี มีผลปฏิบัติงานดี และสังคมต่างยอมรับ ย่อมจะเป็นขวัญกำลังใจให้เหล่าข้าราชการ ต่างมุ่งมั่นอุทิศตนทำหน้าที่เพื่อบริการสังคมและประเทศชาติ นายสุวรรณเนตรเนติกุล นายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ และนายแพทย์ลักษณะเลิศ วรรณภาสนี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือก เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากความมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ผู้บริหาร มีผลงานเด่นเชิงประจักษ์ พร้อมความศรัทธาและเชื่อมั่นจากทุกฝ่ายว่า การทำงานข้าราชการยุคใหม่ ต้องมุ่งเป็นมืออาชีพ ควบคู่คุณธรรมจริยธรรม และมีจิตสาธารณะเป็นสำคัญ นับเป็นความภาคภูมิใจทั้งต่อตนเองและวงตระกูลอย่างยิ่ง
ครับสำหรับการทำงานในปัจจุบันนะฮะซึ่งเป็น ยุคที่ประเทศไทยนะครับรวมถึงโลกเนี่ยมีความทันสมัยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ ยุคดิจิทัลนะครับซึ่งรัฐบาลก็มี เรื่องนโยบายรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่ง หรือว่ารัฐบาลดิจิทัลนะครับที่ส่วนราชการต้องตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อลดภาระ การติดต่อราชการนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของศูนย์ราชการสะดวกหรือว่า จี ซี ซี นะครับซึ่งก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับที่ท่านให้แนวทางในการทำงานของข้าราชการกระทรวงมหาดไทยว่า ทันโลกทันสมัยทันท่วงทีนะครับซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการที่เราจะใช้ในการมา ดูแลความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชนนะครับแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน นะครับดังปณิธานของกระทรวงมหาดไทยที่ว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข นะครับซึ่งก็จากการทำงานในพื้นที่นะครับเราก็พยายามมีโครงการกิจกรรมนะครับแผนการ ดำเนินการต่างๆนะครับเพื่อทำให้ประชาชนมีความทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นนะครับ
ในการบริหารราชการ ของโรงพยาบาลครับผมก็ อาศัยหลักในการทำงานร่วมกันนะครับ คือทุกคนมีส่วนสำคัญ ใน การช่วยงานโรงพยาบาลไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตามนะครับเพราะว่าผมถือว่าทุกคนมีความสามารถที่หลากหลายอาจจะมีความสามารถโดดเด่นกันในคนละด้านเราก็เอาสิ่งนั้นมาหล่อหลอมรวมกันแล้วก็พัฒนาโรงพยาบาลไปยังเป้าหมายที่เราต้องการครับ
รางวัลสำคัญและถือเป็นเกียรติภูมิของข้าราชการ คือการได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับประเทศ ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจและเกียรติประวัติอันสูงยิ่งของชีวิตข้าราชการทุกคน อีกทั้งยังจะเป็นต้นแบบหรือแบบอย่างที่ดี ให้ข้าราชการคนรุ่นใหม่ได้ยึดเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติสืบต่อไป